โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Nisoka Style นะครับ มาในมุมมองที่แบบใหม่แล้วเนาะวันนี้ไม่ใช่แบบใหม่ <laughs> แบบใหม่นั่นแหละนะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะ วันนี้เราจะมาปิ้งหมูนะครับ เป็นซี่โครงเนาะ หมักมาแล้วด้วย เป็นซี่โครง หมักพริกไทยดำนะครับ อึ๊บ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าน่ากินแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีแฟนมานั่งด้วยนะวันนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเตานะครับ ให้ดูเตาของเรา นี่เป็นเตาน้อยของเรานะครับ แล้วก็ใช้น้ำจิ้มเป็น ซอสเกาหลีครับ สไปซี่ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ซื้อเองทั้งนั้น แล้วก็อุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆครับของเรา โอเคประมาณนี้ แล้วก็เจ้าวันด้านะครับ วันด้ารอ กินหมูย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ร้อนมากเลยผมก็ไม่ได้ตัดนะครับ กลัวโควิด เดี๋ยวจะให้แฟนมัดผมให้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามัดแบบไหนนะครับ โอเค นี่นะครับ หมูของเรา มันแข็งนะครับ ออกมาจากช่องฟรีซเมื่อกี้ ยังไม่ละลายเลย ออกพักนึงแล้วนะ แต่มันก็ยังแข็งมากเลยครับ ก็เลยเอามา ย่างแบบนี้เลย แต่มันจะค่อยๆหลุดออกจากกันนะ อันนี้คือไม่ใช่ก้อนเนื้อนะครับ มันเป็นซี่โครงนะ ซี่โครง เห็นไหมเอ่ย มันเป็นซี่โครงนะครับ เดี๋ยวก็จะหลุดออกมา เราก็จะหั่นเป็นซี่ๆนะครับ แต่เราก็จะไม่หั่นเล็กละ เราจะเอาไปกินเป็นซี่ใหญ่เลย ว้าว เริ่มหอมแล้วนะครับ เพราะว่ามันตกลงไปในถ่านละ น้ำหมัก อึ๊บ อึ๊บ นี่เห็นไหมครับ อันนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่
ราดซอส spicy เกาหลีด้วย
เดี๋ยวสุกแล้วเราจะใช้ซอสสไปซี่เกาหลีนะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศของเรานะครับ ลุ้นทุกวันฝนจะตกไหม พอ ฝนมันรู้เราจะขึ้นมาข้างบนปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ มันเนี่ยเห็นไหมดูก้อนเมฆครับ แต่ถ้าไม่ตกแบบนี้ก็วิวดีนะครับ อากาศแบบเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มัดผมเรียบร้อยแล้ว เป็นไง เฟี้ยวไหมครับ <laughs> มัดผมธรรมดามันก็ธรรมดาไปกันเลย ให้แฟนถักเปียให้ซะเลย นะครับ นี่
สวยสวย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหมูเราจะเป็นยังไง โอเคนะครับทีนี้มันเริ่มจะสุกแล้วครับผมก็จะหั่นออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ออกไปยังเอ่ยดูนะ เพราะว่ามันจะไหม้ครับอีกด้านนึงอ่ะนี่นะครับทุกคน โอ้ระวังกล้องไหม้นะครับ <laughs> นี่ครับนี่หั่นออกมาก่อนคือมันเป็นน้ำแข็งอยู่เลยครับตรงกลางอ่ะ ซึ่งด้านนอกฝั่งอีกฝั่งนึงมันแบบโดนไฟมันจะไหม้แล้วเมื่อกี้ เพราะมันมีมันติดอยู่ด้วยนะครับ นี่ เนื้อเยอะมากครับเนื้อเยอะมาก ไม่ใช่มีแต่แบบซี่โครงที่เป็นกระดูกนะครับนี่เนื้อเยอะมาก อุ้ย หลุดออกมาเลย หั่นโคตรไม่ถนัดเลย เป็นน้ำแข็งเลยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อ๋อลองหัวหอมแน่นอนวันนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ก็หั่นแบบ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยครับทุกคน นี่ ปึ๊บนี่ ตรงนี้เป็นมันของมัน พอมันตกไปเสียไฟปุ๊บมันก็จะพรุบขึ้นมา นี่ ไง อันนี้เป็นสูตรหมักสำเร็จมาแล้วนะครับเราไม่ได้หมักเองนะครับ สะดวกสบาย นี่ เราจะไม่หั่นไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่เราก็จะกินเป็นแท่งๆอย่างนี้เลย ว้าว โอ้ยแกะไม่ออกเลยอะ ปึ๊บ เตาเราเล็กนะครับ มันเป็นเตาที่ผมเอาไว้กิน จิ้มจุ่ม แจ่วฮ้อน ผมว่ามันกระทัดรัดดีก็เลยเอามาปิ้งดูเต็มเลยครับ
อ๋ออันนี้คือ
หมูเต็มเลย <laughs> อ๋อ จอ
อืม
ไปพักหน้าจอ โอเคนี่อันนี้ยังเป็นก้อนใหญ่อยู่เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ ค่อยๆแร่ออกมา จริงๆเราเปิดเพลงกันด้วยนะครับแต่พอดี กลัวมันจะติดลิขสิทธิ์เลย ขอเบาเพลงไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับ อึ๊บนี่ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดหรือเปล่า อ๋อแดดเริ่มออกแล้วครับทุกคน นี่ โอ้โห มีคนเผาไฟครับ เซ็งเลยครับ เขม่ามันตกลงมาครับ เต็มเลย โอเค นี่เมื่อกี้หั่นเกือบเสร็จแล้วครับ เอาแค่นี้ก่อน ไอ้ชิ้นนี้เดี๋ยวไว้ค่อยหั่นทีหลัง มองไม่เห็นลายของมันนะครับ ลายซี่โครงของมัน ไปนี้ก่อน นี่เรามีเป็นกอง1 กิโลนะครับวันนี้1 กิโล
เดี๋ยวเราราดซอส spicy ด้วยนะ
ซอส เดี๋ยวเขาจิ้มก็ได้ครับ
ไม่ละซอส
จะราดเลยเหรอ สวยงาม ตอนนี้มีแสงแดดมานิดๆนะครับ ว้าว หอมมากครับทุกคน เอาละครับ เริ่มนะครับ เริ่มไหม้ครับทุกคน
ไม่จริงเนี่ย
เมื่อกี้เอาไม่ทันนะครับ เพราะว่าแบบหั่นไปด้วย หั่นบนเตาครับ ไม่มีใครเขาทำกัน เราก็ทำนะครับ ด้วยพื้นที่จำกัดนะครับ
นี่ไง ไม่
ตรงไหนไหม้เดี๋ยวหั่นออกนะครับ เรามีเต้าอ้วนด้านะครับ
โอ้ นะคะ ไปแรง
ดูบรรยากาศ ฝนเริ่มมาทางนู้นนะครับ อันนั้นควันนะครับ ไม่ใช่เมฆ เอาละทุกคน เริ่มละ เริ่มสุกแล้วครับ
อันนี้เริ่มไหม้หรือเริ่มสุกคะ
หอมมากๆ เริ่มสุกครับ เริ่มสุก
<laughs>
อันนั้นมันไหม้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เราตัดออกได้ เราตัดออกได้ ว้าว แล้วก็นี่น้ำจิ้มของเราครับ รอแล้ว กินถั่วรอ โอเคครับทุกคน นี่ อันนี้สุกแล้วนะครับ พร้อมกิน ส่วนนู้นของวันด้านะครับ <laughs> มาเราจะกินให้ดูนะครับ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงอ่ะ ลองดูนะครับ ไม่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ เอา อ่ะ น้ำจิ้มนะครับ นี่ ว้าว ปกติมันก็ อร่อยอยู่แล้วนะครับมัน เดี๋ยว รอเพลงก่อน โอเค ครับนี่ นะครับ จริงๆถ้าไม่จิ้มมันก็อร่อยอยู่แล้วนะมันเพราะมันหมักมาแล้วนะ หอมมากอ่ะมันหอมพริกไทยดำนะครับ ถ้าเกิดจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะเผ็ดเหมือน เพื่อนๆเคยกิน อะไรนะมาม่าเผ็ดเกาหลีไหมประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยซอสเอาตัวเนี้ย ใช้ได้ เป็นซี่โครงที่มีเนื้อเยอะมากครับ ผมมองไม่เห็นหน้าตัวเองตอนนี้ไม่รู้ว่า มัน หัวผมจะหลุดออกจากกล้องหรือเปล่า น่าจะอยู่ได้นะน่าจะพอดีเพราะมันเป็นเลนส์วาย ลองไปทำดูที่บ้านนะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราไม่มีร้านที่เขาขายสำเร็จอะ เราไปซื้อซี่โครงมา ซี่โครงหมู นะครับแล้วก็เอามาหมักกับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมหรือซอสเห็ดหอมก็ได้นะครับที่เป็นซอสข้นๆอะ ประมาณนั้นแล้วก็ใส่พริกไทยดำหมักไว้สัก ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วนะครับ คอหมูย่างก็เหมือนกันทำแบบนี้เลย วันนี้ไม่มีคอหมูย่างนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมีมาให้ดูนะครับ แต่มันต้องมีเขียงมาหั่น รอบนี้ผมไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับก็ เล็กๆอันนี้สุกจะหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ นั่ง อันนี้เราก็หมอบได้ <laughs> ชอบรัดขั้นตอนนะเราอ่ะนี่ อร่อย เคี้ยวบ้างดิอันนี้กลืนเลยอะเราอะ สุกหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับอร่อยมาก แต่ก็มีอุปสรรคเยอะแยะเลยหมาน้องหมาน้อยนะครับเดี๋ยว ใครเคยเห็นหมาน้อยผมหรือยังนะถ้ายังไม่เคยเห็นลองเข้าไปดูในช่องพลอยฝ้ายได้นะครับช่องของน้องฝ้ายของเรานั่นเองเย้ นะครับ <laughs> อยู่ในช่องนั้นส่วนใหญ่นะครับ ก็มีเจ้าแพนด้ามานั่งเฝ้ากินด้วยเมื่อกี้ก็แบ่งให้กินด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ทำโซ่ให้เจ้าหมาน้อยด้วยนะครับเพราะ ไอ้ที่มันเป็นเชือกอ่ะมันขาดหมดนะครับก็เลยต้องเป็นโซ่ นะถึงจะเอาอยู่แรงเยอะมากนะครับ โอเคนะครับไงก็ รอติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรมากินอีกนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นช่องเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโฟลเดอร์แยกเข้าไว้นะครับเนาะว่าอันนี้เป็นโซนของอาหารละกันนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับงั้นก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้โอ้โซดามาพอดีเลยนะ <laughs> นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ โอเค บ๊ายบาย เย้